ไอดีพาไว้พี่มั่งเผื่อพี่อยากเล่น
เออ ว่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนกันนะ
จะไปขาย
กลางสี่กลางสี่ยาวสี่ลุย
มึงอะทิ้งไอดีพาร์ทไว้หน่อยเผื่อพี่อยาก
แม่งโคตรเด่น
ขอที่พี่นายอ่ะพี่นายมี
เอากูขอที่มึงมันเป็นที่อะไรอะ
นะก็ไม่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอดีเลย
กลางสี่ยาวสี่
ไม่มึงก็พิมพ์
ไงให้มันไปก่อนมันจะโดนด่าเยอะกว่านี้
เดี๋ยวผมให้พี่แล้วกันในเฟซนะ
เออส่งให้เฟซมานะ
มึงมีเฟซพี่เหรอ
นี่ผมรู้ว่าเฟซพี่เฟซไหนแล้วกันนะ
เออมึง add มางั้นน่ะ
ได้ได้
โชว์นมโชว์ตูด
ไปสั้นสี่ยาวสี่เอ้ยสั้นสี่เอ้ยกลางสี่กลางสี่ยาวสี่ไปลุย
ตามระเบิด
เอาเลยมา
ตาย โอ้ยเหี้ยเก็บไปสามแล้วเอ้ยเอเข้าได้เชื่อมอ่ะรอคุยอะไรวะ สวย
ตัวนึงอยู่ตรงเอ วางบีเลย
เยี่ยม
จบ
โอ้โหเมื่อกี้กำลังจะเก็บสี่เลยเยัดเข้
พี่นายเล่นเคมอด้วยนะฝั่งนั้น
ไม่ดูซอย
แล้วแต่เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไม่ฝั่งนั้นมันเล่น
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
Double kill.
เข้าเอวนะ เข้าเอแล้วนะเฮ้ย ซับด้วยนะเฮ้ย ซับด้วยระวังห้องแดงอ่ะ
Bomb has been planted.
วายบนมีปะวะ หมด
ไอ้อ้วนนี่สดมากเลยขึ้นไปเอาเลย
ดาวไม่ว่าดาว ดาวเด่นดาวเด่น
All right, let's move out.
เล่นครับผม
เข้ากลางไปเหมือนเดิมแหละ พี่ปวดขี้เหรอเฮ้ย
Protection.
โอ้ในบีสองตัวในบีสองตัวในบีสองตัวท้ายในบีสองตัวท้าย
วางเอวาง
ซอยกับที่วางอ่ะ นี่ไงประตูเล็กอ่ะ เยี่ยม
เอาไงดีกลางหมดปะล่ะ
วิ่งยิงอย่างเงี้ยแหละ
ซอยดีกว่ามั้ง
เอาแบบนี้
Okay, let's go.
เดี๋ยวพี่เล่นยาวให้คนอื่นก็เล่นกลางไปดิแบ่งกันทำไว้
มาผม
เข้าเอไปเข้าเอ
Headshot. Triple kill.
หน้าบีหน้าบี
Chain killer.
หน้าบีตรงไหน
ป๋านายเก็บจังเว้ยด่านนี้เว้ยเฮ้ย เก็บไปสิ
วิ่งยิงแม่งไอ้สัส
All right, let's move out.
ภาคภูมิใจ
อย่าพูดอย่าพูดจะอัดคลิป อย่าพูดอะไรหยาบหยาบ เย็ดเป็ด
เคมอ
ไอ้สัตว์หลังคา
โอ้ยตายห่าเลยกู โอ้ยอาม
ไม่โดนเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเอาผ้าห่มแป๊บ
วางของแกง
เดี๋ยวมันพี่กันหน้านี่อยู่
ตัวหนึ่ง
Bomb has been planted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองแก๊งมีตัวหนึ่งนะ หน้ามาพี่
แหมมึงเอ้ย
พี่เลี้ยง
หมวกหลุด
กูยิงตั้งนาน
เดี๋ยวหมู
มาแล้วหน้ายาว เสียงซ้ายมือไอ้หมด
Red team win.
หนาวป่ะข้างล่างอ่ะ